ช่วงนี้ skin สวยๆเข้ามากันแบบไม่หยุดและล่าสุดก็คือสจวต Sigma Boy Sigma Boy Sigma Boy นี่เป็นไงฮะแอนิเมชันล็อบบี้โคตรตึงมีหุ่นยนต์ออกมาช่วยต่อสู้ด้วยครับผม นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีชื่อ skin ผมนึกว่าเป็น Dimension Breaker นะครับเนี่ย โดยโทนของ skin นี้ก็จะเน้นความเป็นวัยรุ่นดิจิตอลสีน้ำเงินสีฟ้าเป็นหลักนะฮะ โดยสำหรับกิจกรรมการสุ่มนะครับก็จะเป็นการเปิดช่องนะครับผมก็จะมีการสมัคร ไอ ดี ตั้งชื่อช่องนะครับแล้วก็เลือก character ว่าเฮ้ยเราจะขายความหล่อขายเล่นเก่งเราจะขายความฮาดีนะเออไม่ใช่ครับคนละเปิดช่องแล้วก็นั่นแหละครับเปิดไปเรื่อยๆนะเจอก็คือได้ไม่เจอก็คือเกลือนะครับส่วนของผมวันนี้ไม่เหมานะครับแต่ก็เกือบจะอันสุดท้ายนะฮะก็โดนไปทั้งหมดประมาณ สามพัน นิดๆคูปองนะครับก็ในวันนี้ผมจะมาเล่นเซตที่มีส่วนผสมของไอเทมใหม่อย่าง Frost Hammer ด้วยนะครับผมรูนพลังแฝงตามนี้เลยนะฮะใครพร้อมที่จะไปลุย rank กับสจวต skin ใหม่เซตไอเทมแบบใหม่แล้วแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปกันเลยครับผมเออแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเขาเปิดให้เล่น skin แพงฟรีด้วยนะแถมยังมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องปริศนาที่ได้รับจาก Super Pass การันตี ห้าร้อยสิบ คูปอง มีโอกาสชิงรางวัลสูงสุด หนึ่งแสน คูปองพร้อม skin Dimension ทุก skin แล้วก็มีแจก skin เคนใหม่สุดจะหล่อเท่ด้วยนะครับผม ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้อย่าลืม login เข้าเกม RoV เดี๋ยวจะหาผมไม่เตือน Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลย สามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะ เติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ ไลน์ Facebook ไอ จี เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับ skin สจวตใหม่ล่าสัตว์นะครับผมที่โดนไปประมาณ สามพัน คูปองครับแต่ว่าโมเดลในเกมเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะโดยจะเป็นโทนสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมแต่แบบอยากให้มีสีแดงตัดนิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นธีมอะไรของเขานะก็วันนี้มาเจอกับโอ้เพิ่งเห็นว่าเทวนาเธอก็ skill สวยเอ้ย skin สวยเหมือนกันนี่นะ มาดูโอ๊ย มาไงเนี่ยพี่โตหืมเอาหรออย่าให้ stack ครบนะเอาเจ็บนะครับอย่างนี้รออีกหนึ่ง cooldown ปิ้วเรียบร้อยครับผม First Blood ตอนต้นเกมนี้เก็บพี่โตได้เก็บไปก่อนนะเพราะผมรู้สึกว่าช่วงนี้เขามาแรงเหมือนกันนะช่วงกลางเกม late game เนี่ยพี่โตจะแบบถึกอะไรก็ไม่รู้นะแต่โคตรถึกเลยทีเดียวสำหรับการเล่นสจวตใน patch ปัจจุบันนะครับก็จะเน้น skill หนึ่งต่อแล้วก็เก็บ stack เป็นหลักนะครับผมถ้าเราเก็บ stack ได้ครบเนี่ยเราจะโหดขึ้นเยอะเลยนะฮะ skill หนึ่งจะปล่อยได้อย่างรวดเร็วและจังหวะนี้เทวนาติดแข็งครับผมต้องโดนแล้วล่ะฮะเรียบร้อยไอ้ตอนนี้ถือว่าเราเริ่มต้นเกมได้ดีครับทีมเวิร์กแบบมาจัดๆเฮ้ยผมชอบ skill หนึ่งนะเวลาเรายิงเนี่ยพื้นเราจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะคล้ายๆแบบพาสุธาแยกแบบดิจิตอลอ่ะเท่นะครับอันนี้ถือว่ามีไอเดียครับให้ผ่านให้ผ่านพูดถึง skin ก็ตอนนี้นะครับรอโคนันเดือนสิงหาอยู่นะเป็นแบบเป็นอนิเมะในดวงใจที่ผมดูมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะพอเกมที่เรารักจะมี skin อนิเมะที่เราแบบชื่นชอบอ่ะโอ้โห ความรู้สึกมันแบบฟินเนาะใครที่แบบเป็น เอฟ ซี โคนันนะครับสิงหานี้อย่าลืมมาดูผมรีวิว skin ด้วยนะผมจะรีวิวทุก skin ที่มีเลยแต่ว่าจังหวะนี้ไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าบะเข้าให้ครับลาชอด ขออนุญาตเล็งเทลครับไม่โดนไม่โดน พิตานี้ฝั่งตรงข้ามมีลิเลน่าด้วยนี่หว่านะครับสิ่งที่ผู้เล่นโจ๊กเกอร์ต้องระวังคือ damage เวทของฝั่งตรงข้ามนะฮะแล้วลิเลน่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบโคตรแรงนะครับชุดเดียว carry ตัวแตกได้เลยแต่ผมแบบช่วงนี้เล่นลิเลน่าบ่อยครับผมรู้ว่าลิเลน่าชอบอะไรและไม่ชอบอะไรเดี๋ยวเราจะมาแก้ทางเขากันนะฮะ แต่ว่าตรงนี้หมันเขี้ยวว่ะกิงกบซัดมันเพื่อน มี flicker หลบครับน้องเทลส์จบเวลาแป๊บนะประมาณสองนาทีสี่สิบ ไกลๆเรามี mage เราฮะ อ่าอุ้ย mage เราน่ารักอะมาเติมเลนเราตลอดเลยแบบไม่มีเหงานะครับคือ patch นี้เป็น patch ของ carry ครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนมาเติมเลน carry บ่อยๆอะ carry ฝั่งไหนโหดกว่าโอกาสชนะก็ค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเตียวเซียนฉันรักเธอเธอมาเติมฉันบ่อยๆอีกนะแต่ว่าลิเลน่ากับนาคอสฝั่งตรงข้ามนี่ก็มาไม่หยุดนะครับเขามาสี่เรามีสามผมว่าเล่นแบบ น้อยๆหน่อยดีกว่านะครับ ติ๋มติ๋มฟาร์ม creep ป่าไปก่อนแล้วกันนะฮะ ตีธรรมดานี่เอฟเฟกก็จะประมาณนี้นะครับผมมี skin ปุ่มด้วยนะแต่ผมมองว่ามันสีโทนเดียวแบบเยอะเกินไปหน่อยนะครับฟ้าน้ำเงินแบบเต็มที่เลยเออน่าจะมีแบบ ตัดม่วงให้เยอะกว่านี้ผมเห็นแล้วล่ะว่ามันมีการตัดม่วงนะครับแต่อยากให้มีตัดม่วงตัดชมพูหรือตัดแดงนิดหน่อยอะไรเงี้ยให้มันเยอะขึ้นนะครับแต่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับจังหวะนี้โอ้ยเขาจะเอาเราจริงเขาจะเอาเราจริงพี่ลิเลน่าแต่ว่า เดี๋ยวผมขอดูของตัวเองก่อนไม่มีกันเวทครับ ยังไม่อยากสลับรองเท้าด้วย เดี๋ยวผมขอดูของลิเลน่าก่อนโอเครองเท้าเจาะเวทนะครับเพราะฉะนั้นผมจะออกของล้างเจาะเวทเขานิดนึงนะขอแค่สองร้อยยี่สิบเท่านั้นนะครับจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกาะเวทของเราเนี่ยเหลือศูนย์เวลาโดนลิเลน่าเจาะนะฮะช่วงนี้ผมวิจัยลิเลน่าอยู่นะครับคือลิเลน่าเนี่ยความลับของเซตไอเทมเม็ดส้มอ่ะคือการเจาะเกาะ carry จนเหลือศูนย์ตลอดเวลาลิเลน่าจึงสามารถ combo ชุดเดียว carry หายแบบง่ายๆได้เลยเพราะฉะนั้นวิธีแก้ลิเลน่าก็คือออกกันเวทเล็กสักชิ้นหนึ่งครับก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะเกมที่แบบลิเลน่ามาหาเราแบบแทบจะตลอดเวลาแบบนี้นะฮะคือมึงไปเลนอื่นบ้างก็ได้เพื่อนเลนบงเลนบนก็มีนะเออเออเออพี่โตเอาแล้วเว้ยแต่เราเล็งตัวบางๆก่อนครับไม่สนใจพี่โตหรอกเรียบร้อยมาต่อไปก็คิวพี่แล้วโอ้โหแต่ว่าอึดเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าต้องถอยแล้วครับโอ้โหลิเลน่าเลือดเต็มนะไม่ไม่ค่อยดีว่ะไม่ค่อยดีว่ะ อยากยิงนะแต่ว่าผมยังแรงไม่พอจริงๆครับตอนนี้น่าต้องรออ่าทารอนก่อนนะครับถึงจะเริ่มแบบทำให้โตโร่เจ็บได้ว่าแต่เกมผ่านมาจะห้านาทีนะผมยังไม่ได้ไปเดินเลนไหนเลยนี่หว่าหมกตัวอยู่แต่เลน carry ครับ อยากเดินบ้างจังฟาร์มยาวๆครับผมตอนนี้มีเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆสามคนนะครับแล้วนาคอสเข้าพุ่มตรงนั้นมีกบเพื่อนเราแล้วรวบอ้าว มองไม่เห็นนะดิมันซ่อนอยู่ในหญ้า อย่าปะช็อตนี้ไม่มี flicker ด้วย อ่า ฝั่งตรงข้ามเขายังใจดีอยู่นะไม่โถมเรานะหรือว่า skill cooldown อยู่ก็ไม่รู้นะครับคือถ้าโถมมาเมื่อกี้นี่สจวตอย่างเราไม่รอดแน่นอนเฮ้ย เพื่อนมาครับ เฟนิกเฟนิก สวยแต่ว่าโตนี่น่าจะไม่ได้นะผมเคลียร์ wave ดีกว่าโชว์พลังอันสวยงามของ skill ดึงนี่นะ เฮ้ยจังหวะนี้เรามี mage กับโรมมิ่งช่วยนะครับเดี๋ยวเราพยายามยั่วยุพี่โตดีกว่าเผื่อพี่โตวิ่งใส่ mage ฝั่งตรงข้ามเขาไม่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเอามาดิพี่โต มาเอาให้สุดพี่เออมันต้องตายบ้างนะจะถึกเกินไปแล้วนะฮะโอเคครับผมว่าได้เวลาไปเดินเลนอื่นบ้างนะครับอยู่แต่เลน carry มาอุ๊ย พอเดินเลนอื่นปุ๊บโดนต้อนรับทันทีนะฮะอุ๊ยเพิ่งเห็นว่า mage มี mana น้อยเราขอโทษแล้วกันนะเพื่อน อ่าแล้วครับแล้วตอนนี้เราได้ item ชิ้นสำคัญอย่างทารอนมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคราวนี้แหละพี่โตจะมาป้วนเปี้ยน skill เข้าออกไม่ได้นะครับผมพี่เขาจะเริ่มเจ็บแล้วนะครับอุ๊ย แต่ตอนเนี้ย รู้สึกผิดแปลกๆนะครับเราปล่อยให้เทวนาถมาตีป้อมแบบนี้ได้อย่างไรเธอต้องชดใช้อืมตายซะ แต่แบบเมื่อกี้ผมไปเลนกลางนานขนาดนั้นเลยเหรอโดนลิเลน่า stun ไปเก็บเลือดหลังป้อมเคลียร์ creep หนึ่ง wave แล้วก็รีบเดินกลับไม่ทันนะครับผมเศร้าว่ะ เดี๋ยวเราจะชดเชยด้วยการพังป้อมฝั่งตรงข้ามเองเพื่อนฉันขอโทษนะปฏิบัติการไล่พังป้อมเริ่มต้นขึ้นแล้ว ว่าแต่ด้านขวานี้ สวยเพื่อน ไปไหนจ้าหืม เดี๋ยวไม่มี mage คอยกันป้อมแล้วนะฮะ น่าจะไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ โอ้โหเทวนัท ได้อยู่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 แต่กบเข้าแบบนี้ผมขออนุญาตละทิ้งป้อม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 มีคนเข้าข้างหลังมีคนเข้าข้างหลังมันเน้นเราซะด้วยใจเย็นพี่ชายโอ้มากันเยอะเหลือเกินพี่โตเมื่อกี้พี่คิดจะทำอะไรผมผมรู้นะว่าพี่พกระเบิดมาในมือนั่นน่ะโอเคครับตอนนี้เราเก็บได้สี่นะครับแต่ว่าเลือดเราเหลือน้อยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะกลับบ้านเนี่ยเราจะทำตัวให้มีประโยชน์ก่อนด้วยการไปเคลียร์ wave ล่างนะนอกจากทำให้ทีมเล่นง่ายแล้วเรายังได้ตังค์อีกด้วยนะครับผมไปดูกันต่อครับตอนนี้เราก็ได้ของมาสี่ชิ้นแล้วนะครับผมมีรองเท้าเจาะฟ้าทารอนแล้วก็ทรอยนะครับบอกเลยว่าเป็นฝันร้ายของสายเวทฝั่งตรงข้ามไม่มีใครสามารถทำร้ายฉันแบบชุดเดียวตายได้อีกต่อไปนะฮะคือถ้าจะทำอะไรเราต้องแบบหลายชุดนิดนึงไม่ว่าจะเป็นใส่สูทเสื้อกล้ามเสื้อเชิ้ตนะครับอันนี้คือจะไม่มีใครหยุดผมเลยใช่ไหมใช่สิช่างน้อยใจยิ่งนักเฮ้ยเดี๋ยว ตรงกลางเพื่อนบวกอะไรกันน่ะรอด้วยสิครับโอ้ยดูจาก minimap มันน่าจะนัวกันอยู่ครับผมเอาตัวไหนดีเล็งก่อน ครับอยู่ใกล้พี่โตก็ซัดก่อนเลยก็แล้วกันโอ้ยแต่ว่าพี่เขาก็ถึกอยู่นะฮะจังหวะนี้โอ้ โอ้โหนาคอสจังหวะล้วงเมื่อกี้มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก และตอนนี้เพื่อนเราแบบเจ็บกันหมดตี้นะผมว่าเราเบาๆมือนิดนึงกันก่อนดีกว่าลุยกันต่อครับตอนนี้เพื่อนเราอยู่กระจายกระจายกันนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นไม่สุดมากนะครับแต่พี่โตแหลมต้องเอาหน่อยครับครึ่งหลอดเค เอาแทงก่อนมันจะได้ไม่มีตัวยืนโอเคครับตอนนี้ผมว่าเราน่าจะดันได้อีกหน่อยนะเพราะว่าทีมเราเยอะกว่าเป็นห้าต่อสี่นะครับอ่าและไอเทมใหม่มาแล้วครับผมสำหรับ Force Hammer นะผมว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับสจวตอยู่นะฮะ passive ของค้อนเนี่ยจะทำให้จรวดของสจวตแรงขึ้นเวลาเข้า fight อะไรเนี่ยก็จะมี slow ช่วยเพื่อนด้วยนะครับผมโอ้โหตรงนี้เทลเคลียร์ creep ครับกะว่าจะหล่อยป้อมบนซะหน่อย ผมว่าจังหวะนี้เราควรจะได้ป้อมใหญ่สักป้อมนะ ดัน wave สามทางสวยๆแบบนี้นะฮะ เราจะพยายามดูนะ โอเคครับผมว่าด้านขวาเอ้ย creep สวยจัด ตีไปครับ นาคอสลังเลไม่เข้าโอเคผมว่าพอแล้วนะครับ creep หมดครับผมถอยดีกว่านะตี dark ไปครับคุณผู้ชมตอนนี้เกมเราค่อนข้างดีนะครับนำอยู่พอสมควรเลยแต่ก็จะประมาทไม่ได้นะฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับถ้าเผลอไปโยนสัก fight หนึ่งเทลอาจจะเกิดเวเลสแทงทีครึ่งหลอดได้เลยนะครับจังหวะนี้เพื่อนเปิดสวย แต่ว่าเราโดนตันว่ะต้องปล่อยไปก่อนนะครับ และนาคอสดันล่างแบบนี้ถ้าฟอริโนไม่ไปผมต้องไปนะครับไปดูก่อนเขาไปป่ะ โอเคครับฟอริติโนไปเคลียร์ wave ล่างให้นะเพราะฉะนั้นเราเล่นต่อตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าถ้านาคอสมาเราอาจจะต้องหนีนะ ค่อยๆเล่นครับ ดูจังหวะกบรวบอืม โอเคครับฝั่งตรงข้ามเคลียร์ creep หมดอุ้ย นาคอสมาอย่างไวครับแต่ได้อยู่ครับผมเดี๋ยวเดินอ้อมนิดนึงโอเคอุ้ย เดี๋ยวนะ
ฟิกเกอร์
ผมเพิ่งเห็นว่าเพื่อนตายหมด เอาละกู ไม่เป็นไรครับมี skill สองวิ่งอยู่เฮ้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเพื่อนโอ้โหก่อนตายขอปล่อยมังกรก่อนได้ไหม เอาเลยครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้นะครับมองไม่เห็นนะตอนแรกนึกว่าแบบ fight จะดีนะเพราะว่าเราปิดนาคอสได้แบบแทบจะทันทีเลยนะครับแล้วสุดท้ายตายหมดเฉยตอนนี้คือผมว่าเทวนาถน่าจะเริ่มเกิดแล้วนะครับซึ่งเทลเป็น carry ที่ยิงโคตรแรงนะครับ late game ตรงนี้ครับน่าได้แค่ต่อนะสำหรับโตโร่ครับถึกเกินไป ก็เดี๋ยว late game นะครับเราจะโฟกัสเทวนาถให้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้า flicker ไปเก็บเขาได้ก่อนก็มีโอกาสชนะ team fight สูงนะฮะ โอเคครับโอ้โหเทล เทลเฟลิทูธแล้วครับผมสองดอกน่าจะล่วงนะถ้าเราไม่เปิด skill สองไว้นะ ตอนนี้แบบ God Slayer จะเกิดครับ อ่าผมอยากให้ฟอเรนโนไปทำล่างจังเลยอะ แต่ถ้าไม่ทำก็ ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เราต้องค่อยๆเล่นนะครับ ยกเว้นว่าจะปิดใครสักคนได้คนหนึ่งอ่ะอ่าโอเค ผมว่านาคอสต้องโดนว่ะ ถ้าเราปิดได้นี่อาจจะได้ God Slayer เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดัก อ่า ไม่น่ารอดนะครับทรงนี้เรียบร้อย โอเคฟอริโนดันขวาด้วยครับสวยจะจัดแต่ว่าผมทำซ้ายแป๊บหนึ่งนะฮะ ทีนี้ก็เหลือแค่ให้ creep ขวาครับดันสูงๆจนฝั่งตรงข้ามต้องมากันนะครับนั่นคือสัญญาณว่าเราสามารถเปิด God Slayer ได้ทันทีนะครับแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่านาคอสก็ตายไปอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับผม โอเคครับฝั่งตรงข้ามเริ่มกันด้านขวานะฮะตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะอย่างมากก็ลีเลน่ากับพี่โตนะครับ โอเค ไล่สวยครับกิงกบเดี๋ยวผมยิงตรงนี้แล้วก็เอาตัวกันไปด้วยนะครับเพราะว่าลีเลน่าเนี่ย burst ผมชุดเดียวไม่น่าตายนะครับมีทรอยอยู่ ยิงไหมครับ โอเคสวยงามครับผมทีนี้ก็ไปจบบ้านกันเถอะนะฮะ จังหวะนี้เหมือนฟอรินิโน่เขาจะล้ำอยู่ขวานะผมว่าต้องไปช่วยครับ ห้ามให้แบบมีใครตายฟรีเด็ดขาด ขออนุญาตเล็งเทวนาครับผม
ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์
โอ้โห flicker โอเคครับ ถอยนิดนึงถอยนิดนึงนาคอสเข้ากลางครับโอเค ค่อยๆเล่นไปฮะ แบบว่าไม่ประมาทนะผม เทวด้านซ้ายเทวด้านซ้าย กบยิงกบเอาหน่อยเอาหน่อย เออมันต้องอย่างนั้นล่ะมิคุง ครับน่าจะจบเกมได้นะ อืมและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่สจ๊วต skin ใหม่คนนี้นั่นเองนะครับผมนี่ตอน เอ็ม วี พี ก็จะแบบได้ดูฉากสวยๆแบบนี้นะทำได้แบบโอเคมากๆเลยนะครับผมเนี่ยตอนแอนิเมชันล็อบบี้อ่ะมันจะมีสีม่วงสีชมพูตัดค่อนข้างเยอะนะครับมันเลยทำให้ฉากอ่ะดูสวยนะแต่ว่าโมเดลในเกมอ่ะผมว่าแบบสีตัดอ่ะมันน้อยไปหน่อยนะฮะทุกอย่างมันดูแบบเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินไปหมดจนมันล้นเกินนะผมว่านะอันนี้ขอตินิดนึงก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้เล่นสจ๊วตผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี เขามีแจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิป